ฮะ ยกโทษให้ด้วย ยกโทษให้ข้าด้วยเอาเหรียญทองไปให้หมดเลย เอาเครื่องเพชรไปแต่ปล่อยข้าไปเถอะถ้าจะต้องการข้าจะทิ้งเหรียญทองเอาไว้อีกไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะโปรดเมตตาข้าด้วย
เออ
เมตตาข้าด้วยอย่าเมตตาข้าด้วยเถอะ อย่าอย่าอย่าได้โปรดเมตตาข้าด้วย โปรดเมตตาข้าด้วยเถอะท่าน
ข้าไม่ต้องการเงินทอง ข้าต้องการนิ้วหนึ่งพันนิ้ว
อย่านะ
เมื่อใดที่ข้าสะสมได้หนึ่งพันนิ้วเมื่อนั้นข้าจะมีพลังเพิ่มขึ้น
โปรดเมตตาข้าด้วย อย่านะอย่า อย่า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 อ้า
ผู้มีเมตตา ทำทานด้วยเถิด ผู้มีเมตตา ทำทานด้วยเถิด
เข้ามาข้างในก่อนเถอะ สักยมุนีให้อภัยข้าด้วยแต่ท่านออกไปตอนนี้ไม่ได้ องคุลีมาลอยู่ที่ชายแดนสาวัตถี ชาวบ้านหวาดกลัวจนต้องขังตัวเองอยู่แต่ภายในบ้าน
ใครคือองคุลีมาล ทำไมเขาถึงมี ความเกลียดชังคนอื่น
เจ้านั่นคือปีศาจ เขาไม่เคยไว้ชีวิตใคร ไม่ว่าเด็กคนแก่ผู้หญิงหรือนักบวชแม้แต่ทหารผู้กล้าของพระเจ้าประสันชิตยังกลัวไม่สามารถที่จะจับตัวเขาได้
เขาต้องการเงินเหรอ
ไม่เขาไม่ได้ต้องการเงิน ทุกครั้งที่เขาลงมือเขาจะตัดนิ้วคนไปร้อยเป็นพวงและห้อยที่คอเขาถึงได้ชื่อว่าองคุลีมาล ลือกันว่า พลังด้านมืดของเขาจะเพิ่มขึ้น เมื่อเขาสะสมนิ้วได้หนึ่งพันนิ้ว
เราขอบใจมากนะ ที่เจ้าเล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง
ท่านมุนีท่านอย่าออกไปเลยเขาจะทำร้ายท่านด้วยนะ
จะให้เราเดินกลับหลังอย่างนั้นเหรอ เราไม่เคยทำแบบนั้น เมื่อเห็นเราเดินบิณฑบาต เมื่อนั้นชาวบ้านก็จะ เอาชนะความกลัวปีศาจได้
เจ้านักบวช หยุดก่อน เจ้านักบวช หยุดนะ เฮ้ยเจ้านักบวช ไม่ได้ยินเลยข้าสั่งให้เจ้าหยุดยังไงล่ะ
เราเน่ะหยุดแล้ว เจ้าต่างหากที่ยังไม่หยุด
อืม อืมเจ้าไม่กลัวข้าหรือไง ข้าคือปีศาจนะ
ไม่ใช่หรอก เจ้าคือมนุษย์
นักบวช เจ้าบอกว่าเจ้าหยุดแล้ว แต่เจ้ายังเดินไปเรื่อยๆและทำไมยังบอกว่า ข้าต่างหากที่ไม่หยุด
เราหยุดแล้วจริงๆเราหยุดการทำบาปทั้งปวง ที่ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือเดือดร้อน เราเรียนรู้การปกป้องชีวิต ทุกคนอยากมีชีวิตอยู่ แค่ต้องมองพวกเขาด้วยความรัก
ไม่ ข้าจะฆ่ามันทุกคนมนุษย์ไม่มีความรัก ความเมตตา มีแต่ความหลอกลวงโป้ปด
มนุษย์ได้ทำร้ายเจ้าไว้มากองคุลิมาล
หืม
มนุษย์นั้น โหดร้ายเพราะว่าความไม่รู้ ความเกลียดชังความริษยาความยึดติดและความรัก ทั้งหมดเกิดจากความไม่รู้ แต่ความรัก ความเมตตา ความดี ความเข้าใจ และความอ่อนน้อมมีอยู่ในตัวของมนุษย์ องคุลิมาล ถ้ามีคนโหดร้ายอำมหิตอยู่บนโลกใบนี้ ก็ย่อมต้องมีคนดีเช่นกัน เจ้าแค่เปิดตามองแล้วเจ้าก็จะเห็นเอง
ท่านไม่ใช่คนธรรมดา
เราเป็นคนธรรมดาที่ตื่นแล้ว และกำลังพิสูจน์การตื่นแล้วของเรา ว่าทุกคนสามารถตื่นได้เช่นกัน เส้นทางของเราเปลี่ยนความโหดร้ายเป็นความไม่กลัว และหยุดเส้นทางแห่งความเกลียดชังได้ เจ้าก็เดินบนเส้นทางของความรักได้นะ องคุลิมาล
นี่ท่านคือ ท่านคือพุทธะใช่ไหม คนที่แสดงหนทางสู่การไถ่บาป ข้ามาไกลเหลือเกิน ข้าฆ่าคนตั้งมากมาย ข้าคงไม่สามารถหยุดได้แล้ว
ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ช้าก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ข้าหันกลับไม่ได้แล้ว มันสายเกินไป
สติของเจ้ารับรู้ ถึงบาปที่เจ้าได้ก่อไว้ นั่นแปลว่า เจ้ารู้จัก แยกแยะดีชั่วด้วยจิตสำนึกของเจ้าได้ องคุลิมาล ต่อไปเจ้าต้องทำแต่ความดี แล้วชีวิตใหม่ของเจ้านั้น จะเริ่มต้นขึ้น
ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหน ความคิดของชาวบ้านก็ไม่เปลี่ยน พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ข้าเป็นสุข
ถ้าเจ้าละความรุนแรงแล้วก็ เราจะนำทางให้ เราจะปกป้องเจ้า ปกป้องจากความเกลียดชังของชาวบ้าน แต่เจ้าจะต้อง เริ่มเดินก้าวแรก
มันเป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้แน่นอน เจ้ามีสติปัญญาที่เหนือคนอื่น เจ้าจะไปได้ไกลบนหนทางสู่นิพพานเราให้สัญญา
ข้าข้าจะเลิกทำความชั่ว ข้าจะเดินตามความเมตตาของท่าน ได้โปรดเถอะ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ของท่านด้วย ได้โปรด รับข้าคนนี้เป็นศิษย์ของท่านด้วยเถอะ
เราไม่รับลูกศิษย์ เจ้าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเจ้าเอง
ว่าไงนะ องคุลีมาลหยุดความรุนแรง และบวชกับสิทธัตถะเหรอ
ไม่ใช่สิทธัตถะพะยะค่ะ เขาคือสักยมุนีโคตมะพุทธะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง
เป็นไปแล้วฝ่าบาท แค่พุทธะเหลือบตามอง เจ้าปีศาจก็ยอมบวช เป็นพระอย่างง่ายดาย
ข้าไม่อยากเชื่อ สิทธัตถะต้องเป็นคนปล่อยข่าวลือเรื่องนี้แน่นอน ทำไมเจ้ามองข้าแบบนั้น
ประทานอภัยพะยะค่ะ สิทธัตถะกลายเป็นพุทธะแล้ว ท่านยังหมางใจกับเขาอีกเหรอ ท่านเอาชนะความเกลียดชังไม่ได้ เขาเป็นยอดคน แม้ตอนเป็นสิทธัตถะ เราคือศัตรูของเขา แต่เขายังไว้ชีวิตเราสองหน เขาเปลี่ยนปีศาจให้กลายเป็นมนุษย์ได้ ไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดเลย ที่ผู้ที่ทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเรา จะกลายเป็นพุทธะไปแล้ว ท่านว่ามันอัศจรรย์ไหมล่ะ
เว้นแต่ข้าจะได้เห็นด้วยตาตัวเอง ข้าไม่เชื่อว่าองคุลีมาล จะกลับตัวได้หรอก งูพิษอาจจะลอกคราบ แต่มันก็ยังฉกเป็น ไม่ใช่ เขา เขาไม่ใช่สิทธัตถะ เขาคือพระเจ้า
เช่นเดียวกับงู ที่ลอกคราบตัวเองออก แล้วกลายเป็นงูตัวใหม่ คนเรานั้น ย่อมเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง และเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนละคนได้ มาเถิดเจ้าเมืองโกสัน ข้ายินดีต้อนรับท่าน
ข้ามาเพื่อยืนยันบางอย่าง ข้าได้ยินมาว่า เจ้าน่ะบวชให้กับองคุลีมาลอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เขากำลังอยู่บนเส้นทางของการไถ่บาป ท่านมาถูกเวลาแล้ว
แล้วองคุลีมาลล่ะ
เราจะคุยเรื่องเขากันทีหลัง แต่ตอนนี้ท่านต้องฟังธรรมจากพระเหล่านี้ก่อน มาสิอหิงสกะ
พุทธะบอกว่า เราจะเป็นไปตามความคิดในใจเรา ถ้าคิดดีคนเราก็จะทำดี ถ้าคิดชั่ว คนเราก็ทำชั่ว นี่คือกฎของธรรมชาติ ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ คือใจตัวเอง จิตใจที่ทำให้เราทำผิดได้ทุกที่ทุกเวลา
พระของเจ้าน่ะพูดจาลึกซึ้งได้ด้วยถ้อยคำง่ายๆ
เจ้าเมืองโกสัน พระรูปนี้คืออหิงสกะ ก่อนที่จะบวช ทุกคนรู้จักเขาในนามองคุลิมาล
ข้าเคยได้ยินเรื่องฆาตกรที่กลายเป็นมุนี แต่วันนี้ข้ามีความสุขที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยตัวเอง องคุลีมาล ข้าจะไว้ชีวิตและให้อิสระแก่เจ้า
ฝ่าบาท ทรงเมตตายิ่งนะ
ไม่หรอกคนที่เมตตาเจ้าเน่ะคือศากยมุนีโคตมพุทธะเขาคือตัวแทนของความเมตตาในประวัติศาสตร์ของมนุษย์มีการพิจารณาคดีเพื่อการลงโทษคนผิดแต่ว่าโคตมพุทธะสามารถเปลี่ยนหัวใจของคนผิดได้
ท่านผู้เมตตา ทำทานด้วยเถิด
พุทธะ พุทธะ เดี๋ยวเข้าเถอะ ไม่งั้นเกิดหายนะแน่ ชาวบ้านกำลังรุมตีอหิงสกะ
ตีเลยนี่ตีมันให้ตาย นี่
ตีตี
ตีเลยตีเลย ตีมันเลย
เจ้าคิดว่าเจ้า ห่มผ้าเหลืองแล้วจะเป็นพระได้เหรอ
ใช่ต้องตีให้ตาย
พุทธะ ทำไมท่านต้องปกป้องฆาตกรด้วย
เขาไม่ใช่ปีศาจอีกแล้ว เขาชื่ออหิงสกะ เขาเป็นคนเหมือนเจ้า
คนแบบนี้เปลี่ยนไม่ได้หรอก
ใช่ใช่เขาพูดถูกเปลี่ยนไม่ได้หรอก
ไม่มีทางเปลี่ยนได้
เปลี่ยนไม่ได้อะ
เขาเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าพวกเจ้ายังมองเขาเป็นคนเก่า หากเขายังเป็นปีศาจอยู่ พวกเจ้าจะกล้าเข้าใกล้เขาอย่างนั้นเหรอ เขายอมให้เจ้าทำร้ายร่างกาย เขาโต้ตอบเจ้าหรือเปล่าเขาทำร้ายเจ้าคืนหรือเปล่า เจ้ามองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเหรอ วันนี้เขาล้างบาปแล้ว เขาล้างบาปด้วยเลือดของเขาเอง เขายอมทนเจ็บจากพวกเจ้า ด้วยความรักและเมตตา เขาไม่ปล่อยให้ความโกรธ และความอาฆาตเข้าไปถึงในใจเขา เขาเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้ถึงตาพวกเจ้าบ้าง
ข้าเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาพุทธะ ในหมู่พวกเรามีใครบ้างที่เห็นความทุกข์ของคนอื่น ในหมู่พวกเรามีใครบ้าง ที่เข้ามาช่วยคนที่เจ็บปวด ก็พระรูปนี้ไง อาทิตย์ก่อนมีพ่อค้าเดินทางมากับเมีย และเมียของเขาปวดท้องใกล้คลอดเต็มทีข้าเองก็อยู่ที่นั่นด้วย อดทนอีกหน่อยนะลูกเอ๋ยอดทนหน่อยอย่าสิ้นหวัง
อดทนไว้นะ เออ
เสียงอะไรเน่ะ
โอ้พระเจ้าในป่าในเขาแบบนี้ใครจะมาช่วยโอ้
<laughs>
อดทนไว้นะ
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
นางปวดท้องใกล้จะคลอดลูกแต่ว่าเราต้องติดอยู่กลางป่านี่ นางต้องทนความเจ็บปวดไปถึงไหนข้ากลัวว่านางจะตายไปพร้อมกับลูกของนาง
ไม่ต้องห่วงไป ข้าจะไปบอกอาจารย์ของข้า เขาต้องมีทางช่วยแน่
รีบไปเถิดท่าน
วันนั้นอหิงสกะรีบรุดมาหาเราและก้มลงแตะแทบเท้าเรา
ศากยมุนี มีหญิงเจ็บท้องใกล้คลอด นางอยู่ในป่าในเขา ถ้าเกิดนางไปอะไรไป โปรดบอกทางช่วยนางกับลูกด้วย
ทำตามที่เราบอก วิ่งกลับไปหานาง จากนั้น เจ้าต้องบอกกับนางไปว่า ตั้งแต่เกิดมาข้าไม่เคยตั้งใจทำร้ายผู้ใด ข้าไม่เคยทำร้ายใครขอให้กรรมดีของข้า ช่วยปกป้องเจ้าด้วยเถิด กรรมดีนี้ มันจะปกป้องเจ้ากับลูก
แต่ว่าเรื่องนั้นน่ะ มันคือการโกหกชัดๆความจริงคือข้าทำร้ายคนมาทั้งชีวิต หากข้าพูดไปแบบนั้น ทั้งแม่และลูกนาง ต้องไม่รอดแน่ๆเลย
งั้นจงรีบไป และบอกกับนางว่า ตั้งแต่ข้ามาเกิดใหม่ในศาสนานี้ ข้าไม่เคยทำร้ายใครเลยสักคน ไม่เคยคิดร้ายกับใคร เพราะงั้นขอให้ กรรมดีของข้าช่วยปกป้องเจ้า ให้ปกป้องเจ้าและปกป้องลูกของเจ้าด้วยเถิด
กรรมดีน้อยนิดของข้าจะพอเหรอ
พอสิ ความดีที่เจ้าทำมา เจ้าจะเก็บมันเอาไว้กับตัวเจ้าก็ได้ หรือเจ้าจะยกให้คนอื่นก็ได้ ในวันนั้นอหิงสกะ ไม่หยุดคิดเลยสักนิดเดียว ที่จะยกกรรมดีของเขาให้คนอื่น
อดทนไว้นะอดทนไว้โอ้พระเจ้าช่วยเราด้วยเธอช่วยเราด้วย
โอ้ อดทนอีกนิดหนึ่งนะลูกเอ๋ยอดทนเอาไว้อดทนหน่อย
ฟังนะโยม ตั้งแต่ข้าบวชเป็นพระ ในศาสนานี้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ข้าไม่เคยทำร้ายผู้ใด หรือคิดร้าย ต่อผู้ใดเลย ขอให้กรรมดีของข้า ปกป้องเจ้าให้ปลอดภัย และปกป้องลูกของเจ้าด้วย
โอ้
อ๋อ
แล้วเขาจะทำร้ายคนที่เขาห่วงใยได้ยังไง หากว่าเขาไม่มีความจริงใจ ผู้หญิงคนนั้นคงจะตายไปแล้ว
ท่านอย่าห้ามพวกเขาเลย ปล่อยพวกเขาตีข้า ให้พวกเขาตีข้า จนความโกรธของพวกเขา เบาบางลง
เจ้าคือของมีค่ามีคุณภาพ เจ้าพิสูจน์แล้วว่าเหมาะกับชื่อ อหิงสกะ
พุทธพูดถูก
อืม ใช่
อหิงสกาเปลี่ยนไปแล้วยกโทษให้เราด้วย